ผมพบกับบ้านป่าสายชิวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็พบกับพานเทนนะครับ ตอนนี้พานเทนกำลังทำอะไรครับพานเทนครับวันนี้พานเทนกำลังจะพาไปไหนครับ
ตีผึ้งครับ
พาไปตีผึ้ง ผึ้งวีเลยครับพาน
ผึ้งวี
ผึ้งวีนะครับ
ผึ้งวีตัวใหญ่
ผึ้งวีตัวใหญ่นะครับผม ตอนนี้พานก็เตรียมอุปกรณ์อยู่นะครับ
ผู้ติดตาม38คน
ครับตอนนี้นายพรานก็เตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใบไม้เมา
ใบไม้เมาครับนายพรานบอก รอติดตามชมครับ วันนี้ก็ พี่นัน HM ครับผม
นี่ก็
ผมครับ
ต้น
นี่ครับ พี่กล้วย HM ครับ พี่กล้วยใส่ชุดนี้เหรอพี่
เฮ้ยชุดนี้
ชุดนี้ครับของจริงครับชุดนี้แหละครับ ส่วนผมครับ ของดีครับผมของดีห้วยม่วงครับผม รถพร้อมครับ คนพร้อมอุปกรณ์พร้อมครับ ลุยครับผม โอ้โหป้ายทะเบียน ไปครับ Let's go รัดมันไว้เหรอ อ้าวเจอพม่าครับ
เดินไม่ได้ นี่
เอาครับ
ใช่ครับเส้นนี้ต้องมีบากแล้วนะครับ วิบาก โอ้โหแต่ต่อไม้ต่อดินให้ดีเลยนะครับ ขึ้นมาจะรู้ตีนแตกเลยนะครับ ตอนนี้ ดีแล้วนะครับที่นั้นไม่เอารถนั้นมาครับ หลายคิวจริงๆนะครับวันนี้นะครับ ได้อัดอ่ะ มือไม่ได้กดนะ ร้อนแรง อันนี้ก็สุดเส้นทางครับจากนี้ไปเราจะต้องเดินเท้านะครับ เดินเท้าไม่ว่าครับแล้วผมจะทำยังไงครับ
เจอโดยบังเอิญครับพี่โอ๊ต HM ครับผม
ผู้ช่วยยืมรองเท้าไปครับ
นายพรานครับตอนนี้กำลังทำอะไรครับผม
ทำบันได
ทำบันได <laughs> ตัดลูกพระองค์นะครับผม นี่นะครับเตรียมไม้แล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ พี่กล้วยนะครับผมเป็นผู้นำมาชี้เป้าและมาตีด้วยนะครับผม ของจริงครับ
เนี่ยผมชอบดูกินแบบมันน้อยของเพื่อนนะ กินมันน้อย
สภาพใหม่ก็ เป็นป่ารกทึบนะครับผม
ไอ้หลังนั้นมันภาพตาเขาเรียกอะไรนะที่ไปเตียนะไม่อยู่ข้างทาง
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปต่อทางนี้นะครับผม
มันเห็นหรือเปล่าแต่มันยัง
ผลตัดไม้นะครับ
ที่มันกิน
แม่พระองค์มาแล้วครับผม ลากไม้มาแล้วครับ
ไปดู
ไอ้นั้นนะ
ให้เอารถลงมา ที่แต่
นี่ครับ
ไม้นี่สดๆดีนะพอแห้งแม่งเปาะทิบหาย
อันนี้ขั้นตอนนี้ทำอะไรครับพี่โอ๊ต
ตับไม้
สับไม้ <laughs> สับไม้ทำอะไรครับ
ให้มันเป็นรู
ที่หาน้ำในป่านะครับผม
สีอย่างนี้ก็ไม่ไหว
สีก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
น้ำคงเหม็นมาก เป็นโควิดดีกว่าสีอย่างนี้
ประมาณไหนนะ
โอ้โหนี่ไข่จริง ยาวไหมเพียง ไหวไหม สูงเลยไม่สูง
เผื่อขาผมด้วยพี่
นะ
เผื่อขาผมด้วย <laughs> ถุงมือพี่กำลังสวย
ไม่ได้มันต้องเอาข้อเลย
<laughs> เออตรงนั้นก็ได้พี่
ตาทำไมนวลนี่ใช้ตาไม่ได้ ปากเปิดชัดหมด
ก็เสร็จแล้วนะครับ พระองค์ของเรานะครับผม
ไปอย่างนี้นักโทษ
<laughs> ตอนนี้ก็เข้าหมายครับ เพียบเลยเนี่ย กระทุ่ม
มันต้นใหญ่เลย